ขั้นตอนในการลบเพจใน Facebook เขาลบกันยังไง ง่ายมากๆครับ ตามมาดูกันเลย
Love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม M-leg Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการลบเพจนะครับ ลบเพจใน Facebook ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้สอนการสร้างเพจใน Facebook ครั้งนี้มาสอนการลบเพจใน Facebook ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป Facebook เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดตรงปุ่ม3ขีดตามขั้นตอนเดิมที่เราได้สร้างเพจไว้ คราวก่อนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดตรงที่คำว่า เพจนะครับ เนี่ยกดตรงนี้เข้าไปเลย กดเข้าไป แล้วก็กดตรงเพจเรานะครับ เพจที่เราจะลบนะครับ คือเพจที่ผมจะลบก็คือเพจนี้นะครับ ที่เราได้สร้างไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาสอนการลบเพจเขาลบยังไง แตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเข้าไปแล้วก็ดูหน้าเพจของเรานะครับ เป็นเพจนี้นะครับ ให้เรา มาเลื่อนดูตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ มันเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราเลื่อนดูเลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้แล้ว แล้วก็มาแตะ ตรงที่คำว่าเพิ่มเติมนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเข้าไปก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้ ให้เราเลื่อนลงด้านล่างนะครับ เรามากดตรงที่คำว่าแก้ไขเพจนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไป แล้วให้เรามา เลื่อนลงข้างล่าง ให้เรามาแตะที่คำว่าการตั้งค่านะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ กดเข้าไป มาขึ้นมาหน้านี้ ให้เรา เข้าไปในคำว่าทั่วไปนะครับคำว่าทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย อันนี้จะมาสอนการลบเพจง่ายๆนะครับ เมื่อขึ้นมาหน้านี้ให้เราเลื่อนลงนะครับ ค่อยๆเลื่อนลง ค่อยๆเลื่อนลง เราก็ เจอเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าลบเพจนะครับ ลบเพจอย่างถาวร ขณะที่เราลบเพจอย่างถาวรเนี่ย เราจะลบแบบเราสร้างเพจไว้ไม่เกิน ประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือว่า ไม่เกิน 14 วันนะครับ การลบเพจอย่างถาวรจะลบออกง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราสร้างเพจไว้นานเกินประมาณ 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์เนี่ย เราต้อง ลบ แล้วก็ต้องรอภายในประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ อันนี้ก็เรามาลบเพจกันเลยนะครับ กดเข้าไปเลย ลบเพจยาสมุนไพร นี่นะครับ เราลบได้อย่างถาวรเลยนะครับ ถ้าเราจะอ่านข้อความหรือว่าข้อมูลอะไรเราก็อ่านได้นะครับ พออ่านเสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่า ลบเพจตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ลบเพจไปเลย นี่นะครับ เพจของคุณถูกลบออกแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนเดิมกดเข้าไปเลย นี่นะครับ เราก็กดที่คำว่าเพจนะครับ นี่เลื่อนลงมา นี่นะครับ กดตรงคำว่าเพจนี้เลย แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนดูอีกครั้ง ไม่มีแล้วครับคือเพจของเราถูกลบออกไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาหน้าเดิม อันนี้มันจะหน้าตรงนี้มันจะยังค้างอยู่เดี๋ยวสักพักมันก็จะหายไปนะครับ เพราะว่ามันยังค้างในหน้านี้อยู่ ขั้นตอนการลบเพจของเราก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาหน้าเดิม แล้วก็กดโฮมเลยนะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ จะมาอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ
Love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So.